สวัสดีครับวันนี้ผู้ช่วย The First Channel ครับนี่ผมจะแบบมาอัดเกม Blade Ball เนอะซึ่งนะครับนี่คือผมก็ เก็บเงินครบ 3,000 แล้วนะ ซึ่งคือเก็บยากกว่าตัวชิลอีกอะเพราะแบบ นั่นแหละนะ แต่ว่าก็ คือตอนที่แบบมันมี Halloween update มา มันจะมี Ability ใหม่ก็คือตัว Reaper เนอะซึ่งคือถือว่าแบบค่อนข้างน่าสนใจมากนะครับ แต่ว่าก็ ราคาก็ค่อนข้างแพงเหมือนกันนะ เพราะว่ามันเขียนว่าแบบสามารถเร็วขึ้นได้เหรอ คือเหมือนเอาง่ายๆนะเดี๋ยวผมอธิบายเลยก็คือ แบบยิ่งเราฆ่าคนได้มากเท่าไหร่อ่ะตัวเราจะยิ่งเร็วขึ้นแล้วเราก็จะยิ่งตีบอลแรงขึ้นนะ ซึ่งก็ รู้สึกว่าค่อนข้างน่าสนใจมากเลยตัดสินใจที่แบบจะเก็บเงินแล้วก็ซื้อมานะครับ แต่ว่าเอาตรงๆนะ 3,000น่ะคือแพงมากเนอะซึ่งคือ มันแพงอ่ะเอาง่ายๆนะ เพราะว่า เอาค่อนข้างตรงตัว เพราะว่ามันค่อนข้างแบบมีความ OP ด้วยแหละ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยคือ ability ที่แบบ มัน activate อยู่ตลอดเวลานะ มันเลยเขียนว่า passive นะฮะ นี่คือที่มันเขียนอยู่ตรงเนี้ยคือ passive เนอะก็คือเราไม่สามารถ activate มันได้ เพราะว่ามัน activate อยู่แล้วนะ เพราะว่า เหมือนที่แบบผมได้อธิบายไปนะ ก็คือยิ่งเราฆ่าคนได้มากเท่าไหร่อ่ะ เราจะยิ่งเร็วขึ้น เราจะยิ่งตีบอลเร็วขึ้นเนอะซึ่งคือ มันเป็นประโยชน์กับเรามากอ่ะในการแบบหลบบอลหรือไม่ก็แบบชูจนกว่าเราจะแบบได้ ability cooldown เสร็จก็คือตัวบล็อกเนอะ ซึ่ง อาจจะแบบ stack ได้ไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่นะ เพราะว่าเหลือ player น้อยมากแล้ว แล้วคือแบบไม่ใช่ว่าแบบผมจะฆ่าได้ทุกคนด้วยไงนะ ก็เหลือเท่าไหร่เหลืออีก4คนนะครับ ซึ่งคือตัวนี้มันเขียนว่าสามารถที่จะstack ability เนี่ยได้สูงสุด 5 ครั้งนะครับ ก็คือเอาง่ายๆคือแบบเราฆ่า 5 คนก็คือสุดแค่ 5 คนเนอะก็คือ ถ้าเราฆ่าคนที่ 6 ก็ เร็วกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ เพราะว่ามันสูงสุดแล้วนะครับ โอเค มันต้องมีคนใช้ invisibility โอเค <laughs> เพราะว่าไม่งั้นคือมันจะต้องขึ้น stand off แล้วนะ โอเค ผมก็แบบอยากลองฆ่าสักคนหนึ่งก่อนนะ เพราะว่าอยากรู้แบบมันต่างอะไรกันยังไงนะฮะ เพราะว่า ยังไม่เห็นความแตกต่างเลยเนี่ย เพราะว่า มันอู้เมื่อกี้บอลมาเร็วอยู่ เร็วอยู่ เร็วอยู่ โอเคเมื่อกี้เฉียดเฉียด โอเค โอเคมันคือเมื่อกี้ยากกว่าที่ผมคิดเยอะนะ คือเอาแล้วไอ้คนที่อยู่ตรงนั้นน่ะ ทำไมมันถึง stand off แล้วอ่ะ อันนี้ไม่รู้นะ แต่ว่า นี่คนนี้คือเขาเล่นเก่งอ่ะ คือผมเล่นตรงนี้มาประมาณ1ชั่วโมงแล้วมั้งแล้วแบบคนนี้คือเขาเล่นอยู่ตรงนี้ตลอดเลยอะแล้วแบบ <laughs> เล่นเก่งมาก แล้วคือเขาทำให้แบบบอลมันแหลกเลยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เมื่อกี้คือผมเร็วขึ้นนิดนึงนะ ตอนที่แบบผมฆ่าได้อ่ะ คือเหมือนว่าแบบมันจะมีออร่านิดนึงด้วยป่ะ ใช่ไหมนี่ไงเห็นไหมคือมันจะบอกว่าแบบจะ speed บอลมากขึ้นทุกครั้งที่แบบเราฆ่า player ได้นะ ก็สามารถ stack สูงสุดได้ถึง 5 ครั้งนะครับ ก็ น่าสนใจนะ คือน่าสนใจแต่ว่าแบบไม่รู้จะมีโอกาสไปถึง 5 หรือเปล่าไง เพราะว่า คือบอลมันไม่ค่อยมาหาผมนั่นแหละเอาตรงๆนะ เพราะแบบ คือมันอยู่ที่ดวงว่าแบบบอลมันจะมาหาใครอะไรประมาณนั้นนะโอ้พูดปุ๊บเราได้บอลเลย แต่ว่าแบบผมคือถ้าแบบจะเห็นว่ามันไอตัว ability เนี้ยมันต่างกันยังไงคือแบบเราต้องฆ่าคนอะ ซึ่งคือดูดิ ส่วนใหญ่คือแบบเขาจะตายกันตั้งแต่ต้นเกมอะแล้วคือผมก็ ไม่ได้บอลด้วยไงนะก็ มันก็อยู่ที่ว่าแบบดวงอะว่าดวงจะให้เราใช้ ability นี้ได้แบบเต็มที่แค่ไหนอะไรประมาณนั้นนะฮะ โอเคมาหาผมละ อุ้ย เมื่อกี้เกือบมาก เอ้า โอเคนี่คือเหมือนกับว่าเขาเพิ่งเจอสิ่งที่แบบผมสังเกตเห็นมาตั้งแต่คราวก่อนแล้วคือบอลมันวนกลับไปหาตัวเองโดยที่แบบไม่ได้ตั้งตัวนะคือผมก็โดนมาสักประมาณ 2-3 รอบได้แล้วมั้ง ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะ เอ้ยแต่ว่ามันใช่มันเร็วขึ้นจริงด้วยเอ้ยแบบมันตีเร็วขึ้นนะตีเร็วขึ้นตีเร็วขึ้นเอ้ยวิ่งเร็วขึ้นพูดผิดนะฮะ แต่ว่าไม่ชัวร์แบบ มันแรงขึ้นเหรอ ไม่รู้ดิ ตอนนี้คือแบบผมวิ่งเร็วขึ้นอีกรอบนึงแล้วนะแล้วเหมือนว่าแบบมันมีออร่าไปไปมาๆด้วยแต่ว่าผมยังไม่เห็นความแตกต่างถึงความเร็วเท่าไหร่นะฮะว่าแบบมันเอ้ย ความแรงในการตีอ่ะ เพราะแบบมันเหมือนเท่าเดิมอ่ะเหมือนแค่แบบมันเร็วขึ้นเฉยๆนะก็ อาจจะไม่ต่างอะไรกันอย่างเป็นตัว Wind Cloak ป่ะ เพราะว่าอันนี้คือมันมีแบบมันจะเพิ่ม speed ของเราและ jump boost เนี่ยเป็นเวลานานแต่ว่าตัวนี้คือตลอดทั้งเกมขอให้เราฆ่าคนได้ก็พอ อาจจะต้องเอามาเปรียบเทียบ ใน EP หลังๆเพราะว่ามันมีความใกล้เคียงมากเพราะว่าไอ้ตัวนี้คือแบบเรายิ่งเราฆ่าบ่อยคือเราก็ยิ่งเร็วขึ้นแต่ว่า ไม่รู้ดิเหมือนกับว่าแบบไอ้ตรงเรื่องตีแรงเนี่ยคือแบบผมดูไม่ค่อยออกว่าแบบมันตีแรงหรือเปล่าแต่ว่า มันไม่ค่อยมีความแตกต่างอะนะฮะแต่ว่าก็ไอ้เรื่องความเร็วเนี่ยอันนี้คือเห็นความแตกต่างชัดเจนเนอะซึ่งก็ถือว่าแบบเป็นเรื่องที่ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าผมจะสามารถใช้มันในการแบบหลบหลีกศัตรูได้เนอะ โอเค โอเคต้องมาหาผมแล้วต้องมาหาผมแล้ว โอ้โหแล้วคนนี้คือเขาใช้อินี่ด้วยแล้วแบบเขาคงฆ่าไปประมาณอย่างน้อย2 คนแล้วอะเขาไปเร็วมากเลยอะ ดูดิแบบเดินเร็วมาก อย่ามาหาผมนะ คือเอาตรงๆคือแบบ ผมก็ ไม่ชัวร์แบบผมจะเล่นเป็นหรือเปล่าไงสำหรับกับไอตัว ability เนี้ยเพราะว่า มันมีความกำกวมอยู่ในนิดนึงอ่ะคือเรื่องความตีแรงอ่ะผมดูไม่ออกหรอกว่าแบบมันตีแรงยังไงอ่ะเพราะว่า จากที่ดูคือมันไม่ได้ตีแรงนะครับ โอเคโอเค มาหาผมอีกแล้วไอ้คนเนี้ยคือคนนี้เขาก็มี ability Reaper เหมือนกันกับผมอ่ะ เอ้า กดไปแล้วผมกดไปแล้วโอ้ แต่ว่าก็ช่างมันละกันนะก็ถือว่า ability นี้ก็มีความ unique เหมือนที่แบบผมพูดไปนั่นแหละนะแต่ว่า เออ นั่นแหละ คือผมก็ยังใช้ไม่เป็นอ่ะนะ แต่ว่ารู้แค่ว่าแบบเราต้องฆ่าคนแล้วกันอ่ะง่ายๆนะฮะ นี่ขอหมุนก่อน คือผมได้ของฟรีมาเนอะแล้วก็จะเก็บมานะฮะหวังว่าจะได้ legend อู้ Spark Sword อันนี้คืออยู่ในหมวด rare นะฮะ ก็โอเคแหละ แล้วก็หมุนอันนี้ คือเรียกว่าแบบทดสอบดวงอย่างเดียวเลยนะเนี่ย เออ มันก็โอเคแหละนะ แต่ว่าเอาตรงๆคือแบบผมอยากได้ตัว Rapture Ability มากกว่า เพราะว่า มันเหมือนกับในตัว Raging Deflect อะแต่ว่าแรงกว่า Raging Deflect เยอะมากนะครับ ซึ่งคือถ้าหากแบบมันใช้ทำอะไรคือใช้ Complete Quest อย่างเดียวเลยเนอะซึ่งคือแบบผมมีปัญหาเรื่องการชนะ 5 แมตช์มากกว่าการฆ่า 30 คนอีก ไม่รู้ทำไมนะแต่ว่าแบบเสร็จพร้อมกันเลยอะคือ เออ คือเหมือนว่าแบบผมจะชอบตายเป็นส่วนใหญ่อะแบบ ถ้าหากว่าแบบตายเพราะใครก็คือตายเพราะไอ้คนที่แบบผมพูดไปเมื่อกี้ว่าเล่นเก่งๆอะเนอะก็คือเขาเล่นเก่งมากจริงๆนะแบบ เก่งมากอะ คือผมต้องแบบไป CQC นะแล้วคือแบบ สู้ไม่ได้เลยอะคือแบบกดจนนิ้วผมแบบชาแล้วอะนะแล้วก็แบบทำอะไรไม่ได้แล้วคือแบบเขากดเร็วมากเลยอะนะ แบบเอาตรงๆคือไม่เคยเจอใครที่เก่งขนาดนี้มาก่อนนะฮะก็ เออหวังว่าเขาจะ leave ออกไปแล้วเนอะเพราะถ้ายังไม่ leave นี่คือแบบผมก็คงตายอีกแหละนะ โอเคโอเคต้องหาผมละคือ goal ของผมรอบนี้ก็คือพยายาม ทำให้แบบมันเกิดความแตกต่างของตัวบอลเนอะว่าเราตีได้แรงขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ไอความเร็วอะเห็นชัดแต่ความเร็วของบอลที่แบบเราตีอะอันเนี้ยคือผมไม่เห็นความแตกต่าง ซึ่ง เออนั่นดิคือผมไม่เห็นความแตกต่างจริงๆนะ เออ โอเค โอเค คือตรงๆนะ ability ที่แบบเป็นจุดอ่อนของผมตอนเนี้ยก็คือ ability freeze นะ เพราะว่าแบบคือผมเล่นแทบไม่เป็นเลยกับไอตัว freeze เนี่ยนะ ก็ เออ ช่างมันนะฮะ ก็เดี๋ยวตัดไปเลยกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะต้องแบบรออีกสักพักหนึ่งเลยนะฮะ โอเค โอเค นั้นก็กลับมาจากการตัดแล้วนะ ซึ่งก็ ใช้เวลาประมาณ 30 วินาทีในการจัดการกันเองนะ แต่ว่าก็ เล่นเก่งนะเมื่อกี้ คือเห็นว่าแบบ CQC กันประมาณ 5-6 วิได้มั้ง ก็นานนะ เอาตรงๆ คือ 5-6 วิอาจจะแบบไม่นานมากนะ แต่ว่า คือถ้าแบบเอามาเทียบเกี่ยวกับเรื่องการ CQC แบบกดรัวๆอย่างเงี้ย คือเอาตรงๆ คือแบบนานมากนะ แล้วคือเมื่อกี้คือ Raging Defect ใช่ป่ะเนี่ย <laughs> คือเอาตรงๆ คือแบบผมจะตายแค่2แบบก็คือตายแบบอยู่เฉยๆแล้วเมอแล้วก็แบบโดนบอลที่แบบเร็วๆมาเป็นลูกหลงกับอีกอย่างหนึ่งก็คือ เออ นั่นไงตัวมาหาผมละ ก็คือไอตัวไอพวกแบบ ability ที่แบบเร่งความเร็วบอลกระทันหันก็คือแบบพวก มันมีอยู่2 ability อ่ะคือผมจำไม่แค่อันเดียวก็คือไอที่ได้จากการหมุนอย่างเดียวนะฮะก็คือ Raging Defect ซึ่งส่วนใหญ่คือแบบผมจะตายกับอีกอันนึงด้วยกันเพราะว่ามัน common มากกว่านะครับแล้วก็ คือเขาชอบมา CQC กับผมแบบอยู่ก็แบบเร่งความเร็วบอลเลยอ่ะแล้วก็ <laughs> ตายไม่ทันตั้งตัว <laughs> นะครับก็ ทำใจเนอะทำใจอย่างเดียวนะครับ โอเคโอเค อย่ามาหาผมนะ แล้วคือแบบผมจะได้ใช้ ability นี้แบบจริงๆหรือยังเนี่ย อู้ โอเคคือถ้าแบบบอลมาหาผมนี่คือแบบผมจบแล้วเนี่ย จริงๆไม่โอเคมันมาหาผม แบบ <laughs> คือเมื่อกี้นี่คือแบบ กั้นหายใจเลยอะว่าแบบมันจะมาหาผมเมื่อไหร่นะ คือเห็นเมื่อกี้แบบบอลมันหายแบบแช่แข็งแล้วใช่ไหมแต่คือแบบมันยังอยู่นิ่งๆอ่ะแล้วคือแบบ นั่นไงมาหาผมอีกละ เฮ้ยแต่ว่าเมื่อกี้คือมันแรงนะเมื่อกี้แรงเมื่อกี้แรงอยู่ แต่คือไม่รู้แบบมันอยู่ในรอบ speed up ของบอลหรือเปล่าหรือว่า คือมันเป็นแค่ ability ที่มันทำหน้าที่อันนี้คือไม่รู้โอ้โห ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาคือล่าสุด target ของมันคือผม ไม่เอา โอเคโอเคโอเค เออ อู้โอเคโอเคเมื่อกี้ผมเห็น ตกใจนะฮะคือเมื่อกี้กับมุมกล้องผมมันติดนิดนึงนะ เออเดี๋ยวถ้ามันมาหาผมคือแบบผมก็โดนลูกหลงอีกรอบหนึ่งนะ โอเคโอเคโอเคยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่ไงผมจะชอบตาอย่างเงี้ยกับพริบตาตอนที่มันมาหาผม แต่ว่าก็ช่างมันแล้วกันนะจากที่แบบผมดูแล้วว่าเอาตรงๆ3,000อ่ะถ้าแบบเล่นเก่งกว่าผมเยอะเลยอ่ะคือมันใช้คุ้มแน่นอนนะเพราะว่ายิ่งแบบเราเดินเร็วแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเราตีแรงแค่ไหนอ่ะคือ มันจะดีมากสำหรับการสแปมนะครับคือแบบตอน stand off อ่ะถ้าเราแบบอยู่ใกล้ๆอ่ะแล้วคือแบบเอ้ยนิ้วไม่ไหวแล้วกดไม่ไหวแล้วคือ ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าเรากด S อะมันเหมือนกับความเร็ว dash เลยมั้ง คือผมไม่เคยเห็นใครแบบไปถึง 5 มาก่อนอะยกเว้นแบบ คือถ้าจะไปให้ถึง 5 จะต้องเป็น 5v1 อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ไม่ก็ 6v1 ไปเลยค่ะเอาง่ายๆเพราะว่าแบบ มันมีโอกาสสุ่มไปโดนคนอื่นด้วยไงนะแต่ว่าก็ สำหรับผมนะคะแบบคุ้มหรือเปล่าสำหรับเงิน 3,000 คือผมเอาตรงๆนะ เดี๋ยว EP ถัดไปอ่ะผมจะไปเปรียบเทียบไปตัว Wind Cloak ว่ามันต่างกันยังไงแต่ว่า ในอนาคตแน่นอนนะครับคือผมจะเอาไปเทียบกับผมจะอัปเกรด เพราะว่ามันคุ้มนะเอาตรงๆเพราะว่า คือถ้าแบบเราใช้เป็นแบบเราตีเก่งมากๆอ่ะ อันเนี้ยคือตอบโจทย์สุดๆเลยนะ แต่ว่าก็ มันก็อยู่ในมุมมองของแต่ละคนว่าอยากเล่นแนวไหนนะ ซึ่งคือแบบผมอะแนวผมก็คือจะแบบ ออก defensive มากกว่าบุกนะ เพราะว่าคือผมบุกไม่ค่อยเป็นนะ เพราะว่า คือบางคนคือแบบเขามี ability ที่แบบอย่างที่แบบผมพูดไปอะไอ้ racing deflect อะไอ้ตรงเนี้ยคือผมกลัวสุดคือตีบอลอย่างในแบบความเร็วปกติอะแล้วแบบอยู่ๆมันเร็วมากมาหาเราอะคือกะไม่ถูกนะครับกะไม่ถูกเลยเนอะก็จบคลิปนี้กันนะฮะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe มันครับ สวัสดีครับ